เมาคลีล่าสัตว์เมาคลีล่าสัตว์ทำอะไรกันทำอะไรกันเอ๊ะเฮ้เย่เย่
โอ๊ยเป็นฉันเลยอ่ะ
ขอโทษครับ
เราพูดภาษาไทยเขาจะฟังรู้เรื่องไหมเขาต้องคุยภาษาเกาหลี
พูดอะไรก็จุกก็
미안해
มิยาบิ
미안해
มิยาบิ
เออนั่งเหอะหมดหวังแล้ว
พอหมดหวังหมดหวัง
เอาต้องนั่งแบบอิน character นิดนึง
สิ้นหวัง สิ้นหวัง
ทำอะไรกันอยู่จ๊ะ
ข่าวจ้ะ
อ่านข่าวโอเคเลยว่างๆอย่างนี้เย็นนี้เดี๋ยวพี่ไปปาร์ตี้นิดนึง
ได้ก็ไป
ขอยืมรถหน่อย
อ้าวได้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 แต่ขับระวังระวังนะ
เอ้ยระวังอยู่แล้วรู้จักเปล่านี่ใครนี่เลเซอร์เบน
ไม่จ้า
รู้จักจากใคร
เจนี่มา
โอ้สวัสดีครับโอ้โห
ก็บอกแล้วว่าต้องภาษาเกาหลี
โอ้โหอ่ะวันนี้เดี๋ยวยืมรถนะครับก็เดี๋ยวเสื้อผ้ารีดยังอ่ะ
ครับผม รีดแล้วแต่ว่าจะใส่สีอะไรไป
โอ้วันนี้ติมสีดำ
สีดำ
เสื้อดำกางเกงดำ
โฮ่ โฮ่ฝันไปเถอะจ้าว่าฉันจะให้เธอใส่ออกไป
ทำไมอ่ะ
วันนี้วันศุกร์วันศุกร์สีดำเป็นกาลากินีสีสี this one โอเค so ได้เตรียมชุดเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ฉะนั้นสีดำเก็บไปก่อน
ตายหาแล้วนี่กูมีเป็นน้องเป็นชาวเกาหลีพูดภาษาอังกฤษด้วย
ทำไม
ป้าจ้า
International fans
Yeah
โอเคจ้าโอเคโอเค จะขับรถให้ระวัง ขอบอกเลยว่ามือระดับนี้ไม่มีทางแน่นอนพวกที่มีของมีข่าวมาว่าชนเฉินนู่นนั่น
ไม่มีชน
ไม่มี เพราะว่าขี่จักรยาน
โอ้ยไม่อยากคุยเลยกับคนจน
เจอโควิดไงขอเงินหน่อยขอเงินหน่อย
เฮ้ยไม่มีครับ
ขอเงินหน่อย
ผมก็ไม่มีครับ
ไม่มีเหมือนกันไม่มีเงิน
เออไม่มี
โธ่ ว่าเดี๋ยวคนอื่น
ก็ยิงมาเร็วๆคิดไม่ออกเนี่ย
เอาน่ะเอาเอาเอาเป็นว่าไอ้พวกขาชนทั้งหลายบางทีคนก็ไปโทษคนชนบางทีคนโดนชนน่ะแกล้งให้โดนชนหรือเปล่าก็มาจะรู้
นั่นแหละนั่นแหละพี่เบนก็ต้องระวังแล้วกันขับรถดีๆ
ครับผ
ไปสักทีเถอะ
มครับผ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 ม
เออไปสักทีเถอะ เออ
ก็ดีก็ได้จ้ะ
ไปไหนก็ไป
เมาคลีล่าสัตว์เมาคลีล่าสัตว์
เขาเป็นคนดีหรือเปล่า
ปกติไหมอะ
เขาเป็นคนดีหรือเปล่า
ปวดหัวมากเลย
โอเคนะ
เฮ้ยไม่ได้
วันนี้ผมมาทีมสีดำโจ้โจ้โจ้
โจโจ้บ้าบออะไรไม่ได้ทั้งนั้นพี่เบนวันนี้จะใส่สีดำไม่ได้
ก็อยากใส่วันนี้เป็นแบ็คทีมโจ้โจ้
โจโจ้บ้าบอหยุดสักทีหยุดก่อนฟังก่อนได้ไหมคือวันนี้วันศุกร์แล้ววันศุกร์อะใส่สีนี้ไม่ได้บอกแล้วไงว่าใส่สีนี้ไม่ได้ฉะนั้นหยุด
โจ้โจ้
หยุดเล่นก่อน
ทำไมจ๊ะ
จะถือทำไมเนี่ยถือทำไม
อ้าว
โจบิน
อ่ะตั้งสตินะแล้วอันนี้ไปเปลี่ยน ใส่ตัวนี้แล้วชีวิตจะดีสมองก็จะดีตาม
กูนี่น้อง ขอโทษนะครับผม
ทำไม
ผมใส่ตัวนี้ไปอ่ะ เขาคงว่าสกาเลเกะสกาเลเกะเลเกะเลเกะอย่างเงี้ยเหรอไม่ใช่
ไม่ใช่แต่ว่าแต่มันปลอดภัยไงคือใส่แล้วอะมันจะมีแต่เรื่องดีๆคือถ้าออกไปอย่างเงี้ยโอ้โหชนตุ้มตั้งแต่หน้าบ้าน
ใส่หัวเนี่ย
พี่เบนพี่เบนพี่เบนแทบไม่ติดอะไรเลยนะ
อ่ะลองลอง
ทำไมครับ
ใส่สีอะไรก็ตามอ่ะแต่รู้ไหมเมืองไทยเมืองร้อนเนี่ย
เขาจัดที่ไหนทันโทษ
บอกเลยเจ้าเจ้าที่คุณแล้วคุณจะเยอะแบบคุณอยู่บ้านคุณดูฟงฟิงมุ้งมิงสุดสุด
โทษทีนะฮะมีเอ่อไม้ม็อบไหมพอดีว่าคุณนาย
จะไปก่อม็อบเหรอฮะ อ๋อโอเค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 
พอดีว่าจะต้องแบบไปทำงานบ้านแล้วค่ะดูจากชุดแล้ว ควรนั่งข้างล่างมากกว่าขอโทษ
คือคือถ้าเอากางเกงนี้ผมก็ไม่ต้องอุ้ยทับข้าว
ขอโทษทีจ้า
โอ้โห
คนก็ได้
อ่าเอาเป็นว่าเนี่ยไปชุดนี้นะน้องทราย ขอประทานอภัยขอหนึ่งวันมือนี้โอเคแล้ว
โอ๊ยมันขัดใจอ่ะ
ไม่มีแน่นอนไปละไปดีกว่าไปดีกว่าไปดีกว่าไปละไปละไปละไป
อย่าลืมนะขับรถดีๆ
โอเคโอเค
ดีแน่นอนโอ้โหดีแน่นอนระดับ
ขับรถดีๆ
คนเขาหวังดีอะนะก็ไม่เคยจะสนใจ
นี้แล้ว ดีแน่นอน
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
เห็นไหมบอกแล้วบอกแล้วพูดแล้วยังไม่สายจะเปลี่ยน
จุ๊จุ๊
จบบ้าเลยโอ๊ย
เขาปกติไหมอ่ะ
สมองเขาเหมือนไปหมดแล้วอะ
โอ๊ย
นี่อะไรวะ ไปดีกว่าเว้ย
พี่เบนกลับมากี่โมงพี่แบบเมื่อคืน
พี่ยังไม่เห็นกลับมาเลยนะไม่รู้กลับมาหรือยังเนี่ย
โหนี่มันเช้าแล้ว
ใช่ นี่ไงมาแล้วนี่ไง ไงพี่เบนเป็นไงกลับเช้าเลยนะเราอ่ะ
เออดิไม่ไหวมันมึนมากเลยง่วงนอนมากเดี๋ยวขอไปนอนนะเอ้ยเออแพทพอดีรถโทษทีว่ะชนอะไรไม่รู้อะ เมื่อเช้าเนี่ยเมื่อเช้าตู่มัน ฝากเคลียร์หน่อยนะพี่ขอนอนเดี๋ยวมาเคลียร์ให้
เอาเอา
ง่วงคนหมาทำงานเว้ยช่างมันเถอะคนหมาทำงาน
แล้วเอารถคนอื่น
เฮ้ยมาชนของคนอื่นเขาแล้วทำไมถึงไม่ได้สนใจอะไรอย่างนั้นเลยอ่ะ
เฮ้ย เออทำไมนิสัยแบบนี้วะพี่เบน
ใช่ เดี๋ยวจะต้องเจอ
ใช่เราต้องจัดการมันแล้วน้องสาย
ได้ ซายจะหาวิธี
ทำยังไงดี
เดี๋ยวพัดมือหาก่อน
ไม่มีใครเลย สาม ต่อดีกว่า ตายวะ เจอเตะมากเลย
แล้วเนี่ยไอ้เหี้ยเปิดไม่ได้เปิดไฟนอน
เฮ้ย ใครวะ
คุณ เฮ้ย เป็นไรอ่ะ เป็นไร
พาพี่ไปวัดหน่อย
ฮะ
พาพี่ไปวัดหน่อย
เป็นไรเกิดอะไรขึ้น
เอาอะไรดีอ่ะเอาสายสายวัดแน่หรือ
ไม่ตลกแล้ว
เป็นไรอ่ะ
ไม่ได้
Oh my god มันอะไรขนาดนั้น
ใจเย็น
มันมันมันคือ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  มี จำ
ๆเดี๋ยวพูดดี
จำได้ไหมที่ที่ที่บอกว่ารถชน
อ่าฮะแล้ว
แล้วเมื่อคืนมีใครไม่รู้มาเคาะกอกกอกกอกแล้วก็ไปยืนอยู่ด้วยอ่ะกลัวพี่พาไปวัดหน่อย
แล้วยังไง จริงเหรอ
ขอขอกางเกงหน่อย
น่ากลัว กางเกงอะไร
กางเกงตัวเมื่อวานนะเอามาใส่แล้วเนี่ย
ทำไมไม่
มันคนละ
ได้ไหม
เก็บล่ะ
วันแล้วไหมล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะดีขึ้นนะใส่ได้ไหม
มันคนละวันแล้ววันเนี้ยสีรุ้งมันกาลกินี
โอ้ยสองขาใส่เนี่ย
คุณคุณ
เอาไปวัดหน่อย
เข้าใจว่ากลัวแต่ก่อนอื่นคือต้องตั้งสติก่อนเป็นอะไร
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
ก็มันกลัว
มัน แล้วทำไมล่ะแล้วทำไมถึงกลัวทำไมอยู่ถึงกลัวขึ้นมาล่ะเมื่อวานไม่เห็นจะกลัวเลย
ก็ไม่ ก็ไม่รู้ไปชนอะไรไม่รู้อ่ะ
แล้วยังไงแล้วเมื่อวานไม่เห็นจะรู้สึกอะไรเลยไม่เป็นไรหรอก
ก็ผมผิดไปแล้วพาไปวัดเนาะ มูมูมูตูมูเตลูอะไรเนี่ยช่วยได้ไหม
ไม่ต้องไปวัดหรอกจริงๆแล้วอ่ะแพทจะทรายเอง
จริงนะ
จริง
วันนี้ไม่ได้นี่หัวตั้งเลยนะ
อืม
ใช่
แกะแกล้งนี่คือยังไงอ่ะ
ก็ไปเคาะที่ห้องแค่นั้นแหละ
ฮะ ก็แค่เคาะประตูเนี่ยกลัวอะไรไม่เห็นมีอะไรเลย
เออ
แล้วแล้วเข้ามาได้ยังไง
ฮะแล้วล็อกหรือเปล่าเมื่อคืนกลับเมื่อวาน
แล้วเข้ามาได้ยังไง
เออ
กลับมา
กลับมาเมาแล้วก็ไม่ล็อกล็อกห้อง
ใช่
ชัวร์นะ
ไม่ชัวร์บางทีนะไอ้เจ้าที่ชนมันอ่ะมันเป็นตุ๊กตาแต่ว่าบางทีมันอาจจะไม่ใช่ตุ๊กตาธรรมดาอาจจะเป็นตุ๊กตาที่มีวิญญาณเด็กน้อยที่ถูก
เนี่ยเหรอ
อะไร ไม่ใช่อันนี้จงอินหมายถึงตุ๊กตาตัวที่ชนน่ะบางทีมันอาจจะเป็นตุ๊กตาที่แบบเอ้ยมีวิญญาณเด็กที่เป็นวิญญาณเร่ร่อน
พอแล้วพอแล้วพอแล้วไม่มีอะไร
กลัวเลยแล้วทำไมต้องชุดเยอะขนาดนี้ด้วยชุดนอน
เอ้ามันเป็นสไตล์
ครับ
ไม่เห็นต้องตั้งคำถามเป็นเรื่องปกติ
เอาเป็นว่าขอโทษแล้วกันทีหลังจะมีความรับผิดชอบมากกว่านี้คือเมื่อวานชนแล้วก็แบบไม่ได้สนใจเลยอ่ะ
ก็เนี่ยก็บอกแล้วก็เตือนตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหมว่าให้ขับรถอะให้ระวัง ต้องมีความรับผิดชอบเนี่ยเอารถคนอื่นไปก็ไปขับชนมาด้วยเนี่ย
ใช่รถตัวเอง
เนี่ยเนี่ยไม่ได้นอนเลยเนี่ยดูดิเนี่ย
สมน้ำหน้าบอกแล้วว่าทำอะไรต้องมีความรับผิดชอบจะแบบเอ้ยไม่สนใจอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้คนเราทุกคนก็ต้องแบบมีความรับผิดชอบใช่ทำผิดก็ต้องยอมรับผิด
ที่แพทกับทรายทำแบบเนี้ยเพราะอยากให้พี่เบนเนี่ยรู้สึกผิดแบบรู้สึกแบบรู้สึกว่าสิ่งที่ทำไปมันไม่ถูกเข้าใจไหม
ใช่ ต้องครับ
เดี๋ยวว่าเยอะสำนึกผิดไม่ทัน
อะไรวะน่ะ
จากสโมสรโชเชยแมนยูจงเจริญเย่
เจริญไหมล่ะ
เจเจ
เจริญไหมล่ะ
เจริญ
ดูใต้ตาดิเจริญมากเลย
เดี๋ยวพาไปหาหมอเลยนะ
ทำไม
ฉีดนะหน้าย่นมาแล้วไม่ได้นอน
อ้าวไม่น่าใช่เกิดจากไม่ได้นอน
ไม่มีนะนั่นพี่ไปดีกว่า
จ้ะ
ไปแล้ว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 ไปนอนแล้วนะชัวร์นะไม่ได้หลอกกันนะ
เออฟัง
ดีก่อนของขาปั๊บปั๊บตึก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 
แล้วที่พูดไปอ่ะเอาไปคิดด้วยนะ
เขาโอเคใช่ไหม
เขาไม่เคยโอเคเลยอ่ะ ปวดหัวมาก ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอะตึ๊ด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 
ตึ๊ดตึ๊ด
ใช่ใช่ไหม
วู้
อุ้ยพี่เบนนี่มันจะมากเกินไป
อ่อนอ่ะ อ่อน
เสื้อเพชรเหรอ
เฮ้ย